พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด
พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายได้น้อมนำไปปฏิบัติตาม โดยมีเนื้อหาดังนี้ เรื่อง ฟังธรรมตามกาล บรรดาญาติพี่น้องพุทธบริษัททั้งหลาย ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ เราท่านทั้งหลายได้ฟังธรรมตามกาล ตามเวลา คือวันธรรมสวนะ วันพระ หาโอกาสที่จะมาฟังยากมาก คนที่จะมาฟังธรรม ทั้งพระสงฆ์และฆราวาส ไม่มีโอกาสได้ฟัง ก็เนื่องจากว่าธุรกิจมาก และไม่สนใจจะฟัง ไม่สนใจที่แสวงหาความดี ไปสนใจแสวงหาแต่สิ่งที่ไร้สาระ เรื่อง คบคนดีในตัว บอกตัวเองมากหลายจุดประสงค์ ใจพบตัวดีในตัวเอง ทั้งสองประการนี้ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้คบ คบคนดีในตัวเอง คนเรามีความดีแล้วจึงคบ ถ้าเราไม่มีความดีแต่ประการใด ไปคบค้าสมาคม ตัวเองจะเลวลงไป นี่แหละ สมกับที่อาตมากล่าวมาหลายครั้ง คบพาลได้ผิด คบบัณฑิตได้ผล จิตใจกำลังพาล แล้วเราไปคบมัน เท่ากับว่าเราเป็นอันธพาลสันดานบาปหยาบช้า จะเป็นพระหรือฆราวาสก็เหมือนกันหมด ถ้าจิตมันพาล ถ้าท่านคบวิสัยพาล ขณะเกิดขึ้นด้วยโทสะหรือด้วยโมหะ ไม่ฟังเหนือฟังใต้ ท่านก็จะได้เป็นพาลต่อไป นี้คบพาลภายในแล้ว ท่านจะต้องคบพาลภายนอกอีก ยกตัวอย่าง สามีภรรยาอารมณ์ไม่ดี สามีก็เอาแต่เจ้าอารมณ์ ภรรยาก็เอาแต่เจ้าอารมณ์ อย่างนี้เจอกันเข้าต้องทะเลาะกันแน่ นี่แหละ คบคนไม่ดีในจิต สามีจิตไม่ดีเป็นอันธพาล ภรรยาก็จิตเป็นอันธพาล พูดกันยังไม่รู้เรื่องเลย นี่แหละท่านทั้งหลาย ไม่มีคนเข้าใจเรื่องนี้ ถ้าท่านเข้าใจเรื่องนี้แล้ว ท่านจะไม่มีเรื่องกันระหว่างครอบครัว หรือท่านจะพบแต่คนดี ท่านก็จะพบแต่คนที่มีปัญญา เราจะคบคนดีในตัวเรา เรื่อง คบคนเช่นไร ย่อมเป็นคนเช่นนั้น เราจะพบอย่างไร ท่านจะต้องเจริญพระกรรมฐานได้ ท่านจะต้องมีสติสัมปชัญญะ ไม่ใช่พระมาสอนไปสวรรค์ นิพพาน ญาณสิบหกขั้น เห็นสอนกันจัง สอนกันตามคอร์สให้สำเร็จกันเป็นคอร์สไป แต่ข้อเท็จจริงเบื้องหน้านี้น่าจะตีความหมายเข้ามาถึงตัวเองว่า ตัวเองคบคนเช่นไร ย่อมเป็นคนเช่นนั้น อารมณ์ร้ายอารมณ์ดีมีตอนไหนบ้าง ถ้าเราอารมณ์ไม่ดี รีบจัดการอารมณ์เราซะด้วยการตั้งสติกำหนดจิตให้ได้ ที่ดีมีการสวดมนต์ไหว้พระเจริญกุศลภาวนาแล้วสติดี สติสัมปชัญญะดี ท่านจะพบบัณฑิต ท่านจะมีความคิดสูง ท่านจะแก้ไขปัญหาได้ในครอบครัวนั้น
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง